All New Mu X สองพันยี่สิบห้า มันจะหล่ออะไรขนาดนี้ละพวก และหนุ่มหล่อหน้ามนคนนี้เขาก็เป็นเจ้าของ Mu X ป้ายแดงคันเมื่อกี้แหละ ส่วนที่เห็นตัวใหญ่ๆน่ะช่างโนยิ้มหวานเองสำหรับ Mu X สองพันยี่สิบห้า ป้ายแดงคันนี้เพิ่งออกมาจากศูนย์มันหมาดดอกกล้วยไม้ดอกดาวเรืองนี่ยังอยู่ครบก่อนอื่นก็ทำการเลือกล้อก่อนเลยหนุ่มหล่อหน้ามนเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ล้อสีดำอยากดูล้อตัวไหนก็นำมาเทียบกับตัวรถได้เลยครับสุดหล่อผู้ที่หลงรัก ที อี สามเจ็ด มาตั้งนานนมก็ทำการเทียบกับรถให้เรียบร้อยครับชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะสุดหล่อเริ่มงานก็ทำการ wrap กันรอยให้เรียบร้อยครับสุดหล่อเขาบอกทรงเดิมมันด้งไปก็จัดเป็นชุดโช้คสตาร์ปเกียวหน้า Queen Series พร้อมกับปีกนกปรับองศาชุดโช้คหลังเป็น Pick Back ปรับแปดมาพร้อมกับชุดคอยล์สปริงโหลดสองนิ้วหรือที่เรียกกันว่าหน้า Queen Series หลัง Pick Back เป็นแพ็คคู่ขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้บวกกับปีกนกปรับองศาไปอีกหนึ่งตัวส่วน detail ในการประกอบล้อยังคงเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลมการเติมลมปอดในค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดล้อเป็นโทนดำตะกั่วเราใช้ถ่วงจะเป็นสีดำครับและก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งทางเราทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบ